สวัสดีครับโอเคมาก็มาเริ่มอัปเดตตลาด SET Index กันต่อเลยนะครับ ตอนนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอะ ครับวันนี้วันที่ 15 ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ หลังจากหยุด 3 วัน นะฮะแล้วก็ไม่ได้อัปเดตมาประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ คราวที่แล้วก็อยู่แถวนี้เนาะ อันนี้คือกราฟอะไรกราฟ day โอเคนะครับ ก็มีแนวรับนะครับ ตั้งแต่คราวที่แล้วที่ดูไว้ก็คือมีแนวรับอยู่แถวแถว โซน 1430 นะฮะ ตรงโซนเนี้ยนะฮะ 1430 1440 แล้วถ้าหลุดลงมาจะไปเจออะไรต่อ จะไปเจอกันแถวแถว 1,390 เลย นะครับ ตรงนี้ก็ดูแล้วน่าจะเป็นแค่การ rebound ในการที่ดัชนีลงมาเจอกับ แนวรับนะครับ ที่อาจจะมีนัยยะดูค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ในระยะ สั้น เรียกว่าน่าจะเป็นการ rebound แล้วเพื่อจะซึมลงต่อแต่การ rebound ครั้งนี้อาจจะได้เยอะพอสมควรนะครับ แต่เยอะแค่ไหนก็คงไม่รู้เนาะก็เดาว่าไม่เยอะมากนะ เอาเป็นโซนแถวแถว 1,470 ละกันนะครับ ก็ได้อีก นั่นแหละ20 จุดไม่น่าเกิน นะแต่ถ้าเกิด นะครับ ถ้าเกิดมัน สามารถกลับขึ้นไปยืนเหนือ 1,470 ได้นะครับ ก็ ดูดีแต่เบื้องต้นอาจจะติดแถวนี้หน่อยติดขัดแล้วอาจจะลงมา sideway โซนนี้นะครับ 1,470 ถึง 1,430 แถวๆเนี้ย นะครับ ก็อาจจะเป็นการ sideway ไปก่อนอาจจะไม่ลงตุ้มตามทีเดียว นะครับ แต่ถ้าลงลึกลงไปอีกทีหนึ่งก็จะมีแนวรับอีกที่หนึ่งแถวนี้ นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ ตรงนี้นะฮะอย่างที่บอกตั้งแต่ หลาย ๆ คลิปที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็คือเราต้องมีการลดพอร์ตตั้งแต่มันหลุด นะครับ หลุดโซน 1,540 1,550 โซนนี้แหละต้องลดแล้ว เพราะว่ามีการเบรกหลอกไปนะครับ เบรกหลอกก็คือตรงนี้ นะฮะแล้วก็หลุดกลับเข้ามาได้ เพราะฉะนั้น ก็ควรจะ ลดพอร์ตมาแล้ว แล้วตรงนี้ก็เป็นขาลงแน่นอนว่าหุ้นที่เทรดเข้าไปเนี่ยก็น่าจะมีหลาย ๆ ตัวที่ สู้ตลาดไม่ได้นะครับ อาจจะต้อง ลำบากนิดนึง เพราะว่าซื้อเข้าไปก็อาจจะเป็น false break หรือว่า ถูกตลาด ทำ whipsaw ตบหลอกนะครับ เพราะว่าในหุ้นรายตัวเนี่ยเจอกับตลาดขาลงเนาะมันก็ โอกาสแพ้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับ ในการที่จะเลือกหุ้นแล้วก็ซื้อเข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ตอนนี้ก็ ต้องบอกว่าเก็บไม้เก็บมือค่อนข้างต้องสำรวมกับตลาดนิดนึงนะครับอย่าไปซ่าอย่าไปสดมาก นะครับโอกาสที่ตลาดจะมาวิ่งเป็นเทรนด์ให้เราซื้อแล้วก็ถือ ง่ายๆ ก็น่าจะน้อยน้อยมากๆนะครับเรียกว่า ไม่รู้จะไปหวังทำไมเพราะมันน้อยจริงๆนะฮะโอกาสอาจจะแบบ1 ใน 100นะครับ1 ใน 50เพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นไปก็เสียเปรียบอยู่ในสนามที่เราเสียเปรียบ นะครับเราคงไม่ไปบ้าดันทุรันนะฮะเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยง อะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าโอเคในอีกมุมหนึ่งเราอาจจะรู้สึกว่าโอเคแล้วมันก็ยังมีหุ้นที่ปฏิเสธไม่ได้ยังมีหุ้นที่มันดูแข็งแกร่งกว่าตลาดสวนตลาดยืนได้แข็งตลาดลงมันก็ sideway sideway เสร็จก็ พอตลาด rebound ก็ขึ้นก็ยังพอมีให้เทรดนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดตลาดมันยังไม่ดีนะ position ที่ใส่เข้าไปในการที่เราจะไปเทรดแต่ละไม้ก็ยังต้องแนะนำว่า นะครับเป็น position ที่เล็กๆไม้เล็กๆไว้ก่อนนะฮะก็เรียกว่าเป็นการฝึกฝีมือ นะครับเอาตัวรอดระหว่างที่ตลาดยังไม่เป็นใจยังไม่ sync กับแนวทางการเทรดของเรานะครับเราต้อง เป็นกลยุทธ์ค่อนข้างที่จะเป็น defensive พอสมควร ไม่ไล่ราคาซื้อตามแนวรับนะครับทำโซนการซื้อแล้วก็มีวินัยคือการรอให้หุ้นมันลงมาในจุดที่คิดว่าได้เปรียบมี risk reward ratio ที่ดีถึงจะซื้อ นะครับไม่เข้าตามเงื่อนไขเหล่านี้หรือว่าแผนของเราหรือว่าแผนของเพื่อนๆไม่ต้อง โลภไปไล่ราคา นะครับบางทีการรอเนี่ยมันก็เป็น เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์นะครับหนึ่งแผนการของเราอยู่ในแผนการการรอก็ควรจะอยู่ในแผน ไม่ใช่ว่าเราจำเป็นจะต้อง action ตลอดนะฮะตลาดทำปฏิกิริยาแบบนี้ฉันจะต้องรีบไป action แบบนี้หรือว่าฉันทำการบ้านหุ้นตัวนี้มาแล้วมันไม่ลงมาแล้วมันดันขึ้น ใช่ไหมเรามองหุ้นตัวนี้อยู่เอ้ามันขึ้นไปแล้วเราแบบกลัวตกรถอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวนะฮะช่วงนี้ รถมันลงมารับแบบ รับบ่อยมากอะ รับจนไม่อยากจะขึ้นนะฮะ โอเค นะครับตลาดก็น่าจะประมาณนี้แหละยังซึมซึมเต็มที่ก็ rebound ไปแถวแถว 1,470 แต่ว่าจะดูดีนะฮะถ้ามันมายืนเหนือ 1,470 ได้เดี๋ยววาดกราฟให้ดูดีกว่า อย่างนี้เนาะ ถ้ามันขึ้นมาตรงนี้แล้วมันมายืนได้ก็ลุ้นเลยทีนี้ก็ลุ้นเลยว่าตรงเนี้ย จะเป็นโซนที่ หลอกกิน stop ไปช่วงหนึ่งนะฮะอาจจะแบบ เป็น sideway down ก็ได้มันอาจจะทำตรงนี้หลอกกิน stop ใช่ไหมแล้วมันอาจจะ rebound ได้สูงๆอีกรอบหนึ่ง อาจจะไปโลดแล่นแถวแถวเหนือ 1,500 เป็น 1,550 1,530 อันนี้เป็นไปได้นะครับแต่ว่าโดยรวมภาพรวมแล้ว ก็ยังคงยากที่จะ กลับตัวเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางเป็นขาขึ้นไปเลย นะฮะก็อาจจะเป็นแค่การ rebound แต่ อีกภาพหนึ่งถ้ามัน rebound ถึงแค่นี้แล้วก็ไม่อยู่นะครับ ก็เตรียมตัวอาจจะเป็นการแค่ sideway โซนนี้เลยแล้วก็หลุดต่อ นะครับโอเคก็ยังไงก็ลองดูตลาดไปอีกทีหนึ่งแล้วกันแล้วเราค่อยๆมาวางแผน ในการดูหุ้นรายตัวของเรานะครับ ประกอบกันไป โอเค ตัวแรก advanc นะ ก็ยังแข็งแกร่งอยู่เหมือนเดิมนะครับ มีย่อลงมาบ้าง นี่จากตรงนี้นะ จากตรงนี้จริงๆ advanc นี่คือถือมานานมาก จากตรงนี้ก็มีหลุดเส้นนี้ก็ต้องมีขายใช่ไหมแต่มีการทำกำไรมาตลอดนะฮะมีการทำกำไร ระหว่างขึ้นมาก็ขาย ลงมาหลุดตรงนี้เราก็อาจจะ ผ่องถ่ายออกไป trim out ออกไปนะครับ ครึ่งหนึ่งแล้วก็ที่เหลือเราก็ยังถือกันต่อ นะฮะ ไม่ได้ขึ้นเป็นเทรนด์แต่ก็เป็น sideway up เรียกว่าแข็งแกร่งกว่าตลาดชัดเจนนะครับ ตลาดลงไปกลิ้งเกลือกกลิ้งถึงไหนแล้วไม่รู้แต่ตัวนี้ก็เห็นไหมชัดเจนยังยืน อยู่เหนือเส้น moving average แล้วก็ปัจจุบันราคาก็อยู่บริเวณ high เดิมนะครับของ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา นะครับ ก็ไม่หวือหวาตัวนี้ก็ยังถือว่าถือไปมันก็ได้แค่ชนะตลาดแต่ถามว่าReturn เป็นกอบเป็นกำแค่ไหนก็คงไม่ได้เยอะ นะครับ แต่ก็อาจจะได้ dividend ที่ค่อนข้างโอเคหน่อย นะจุดซื้อก็เหมือนเดิมนะครับ จุดซื้อก็คือแนวรับแนวรับแนวรับอะไรบ้าง แนวรับก็คือ ตามเส้น moving average หรือว่าตามแนวรับแนวต้านเดิมนะอย่างปัจจุบันก็จะอยู่แถวๆนี้เลย นะครับตามเส้นส้มเส้นแดงก็คือ 220 กับ 213 นะฮะ ก็ถ้าเกิดมันมาแถวๆ 220 221 22 พวกนี้เราก็ซื้อได้ ถ้าหลุดลงมาตรงนี้เราก็ขาย ขายครึ่งหนึ่งหลุดเส้นแดงก็ขายเกลี้ยงนะครับ แผนการก็เล่นง่ายๆไม่ซับซ้อน นะสำคัญคืออยู่ที่วินัย นะฮะหลุดมาต้องกล้าคัดนะครับ อย่าไปติดดอยนะครับเผื่อมันหลุดมาแล้วมัน เกิดเป็นการพักตัวรอบใหญ่นะฮะเราก็ ไม่ต้องลงไปกับมัน ตัวต่อไป เป็น cfresh เป็นยังไงบ้าง cfresh โอเค ค่อนข้างรกๆหน่อยเนาะ นะเพราะว่าตัวนี้นี่ทำการบ้านมาไว้ก็คือ เดี๋ยวผมเอาเส้นนี้ออกก่อนเลย <coughs> เพราะว่า ตัวนี้หลังจากที่มันย่อลงมาอยู่ในโซนรับเรียบร้อยใช่ไหมครับได้หุ้นแล้วมันเด้งขึ้นมาก็มีเข้าโซนที่จะขายเรียบร้อย นะครับ take profit เรียกว่าหุ้นตัวนี้ค่อนข้างโหด ค่อนข้างสะบัดโหดนะฮะ ก็มีการเลื่อน trailing stop มาเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็อาจจะขึ้นมาตรงนี้ อันนี้เส้นนี้ก็ลบไปเลย แผนการตอนนี้ก็คือไม่ต้องทำอะไรนะครับถ้าหลุด เพราะว่าตรงนี้มีทยอยขายไปแล้วใช่ไหม ตามเส้นเขียวนะครับ ไม่ต้องทำอะไรถ้าหลุดเส้นส้มก็ ขายทิ้งครึ่งหนึ่งหยุดเส้นแดงก็ขายเกลี้ยง นะครับ ทีนี้ก็ล็อกกำไรมาบางส่วนก็น่าจะปิดประตูขาดทุนไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็รอดูว่ามันน่าจะผันผวนแรงตรงแถวๆนี้แล้วก็เนี่ยวอลลุ่มค่อยๆลด นะฮะก็รอดูว่ามันจะ เป็นยังไงต่อนะครับ ผันผวนไปผันผวนไปอาจจะบีบบีบบีบราคาแล้วก็เบรกขึ้นไปต่อ นะเพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่มีตัวนี้เนี่ยโซนรับน่าจะเป็น ก็เนี่ยแหละก็คือตามเส้นนี้แหละนะครับก็เป็นโซนรับตาม10ราคาปัจจุบันก็คือ12 2.16 นะฮะ 2.16 2บาท16ตังค์ถ้าเข้ามาใกล้ๆ2บาท16ก็ซื้อไว้ได้นะครับหลุดมาเราก็ทำตามแผน stop ไม่หลุดก็ถ้าขึ้นไปก็ขาย โซนขายก็เหมือนเดิมนะฮะ ตามใจสบายใจตรงไหนทยอยขายไปเรื่อยๆเลย อ่ะโอเค ต่อมาจะเป็นตัว Star Micro Electronic ตัวนี้ก็เข้ามาโซนรับเรียบร้อยแล้วก็ยังไม่ไปไหนไกลนะครับหลังจากก็ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับอย่างเดียวเลยนะฮะรับมา3รอบเนี่ย นะฮะเหมือนจะไปก็ลงมาอีกจะไปก็ลงมาอีกลงมาอีกก็ยังไม่ต้องทำอะไรตัวนี้ ยังไม่สามารถเลื่อนtrailing stop ขึ้นไปนะครับเพราะว่ายังไม่หลุดโซน sideway สะสมนะครับ สะสมก็ volume ก็ค่อนข้างแปลกๆนิดนึงนะฮะอุตส่าห์หดตัวมาเรียบร้อยแล้ว เนี่ยตรงนี้ใช่ไหม ปึ๊บนึกว่าจะเบรกแล้ว volume ดีดขึ้นมา sideway ต่อแล้ว volume ก็ค่อนข้างเยอะด้วยก็เลยงงๆอยู่ว่า จะเอายังไงแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะทำตามแผนถ้าลงมาก็ขายทิ้ง นะฮะรอเบรกขึ้นไปอยู่ตอนนี้ นะถ้าเบรกขึ้นไปก็อาจจะ เนี่ยทยอยปล่อยสักไม้แรก จุดทำกำไรเดี๋ยวผมก็จะใช้เป็นเส้นสีเขียว ไม้แรกก็ไปขายแถวนี้เลยสัก5.70 บาทนะครับ นะฮะทุนก็จะอยู่โซนนี้ตั้งแต่4บาท5บาทลงมาเนี่ย ขายไม้แรกสัก5.70 บาท 5.75 บาท โซนต่อไปจะขายตรงไหนก็ สำหรับผมนะผมจะ ดูง่ายๆเลยก็คืออาจจะเอายอดตรงนี้มาสัก6บาท6บาทก็ได้6บาทถ้ามันขึ้นไปอีกโอเคมันแรงก็ ไปเอาโซนซ้ายมือนะส่วนมากบางทีก็ใช้ราคาซ้ายมือไปเลย6.50 บาท เนี่ยก็เป็นโซนๆทยอยขายไปเรื่อยๆครับแล้วที่เหลือก็ รอดูราคาอีกทีหนึ่งก็ trailing stop ค่อยๆตามขึ้นไปเรื่อยๆตามขึ้นไปเรื่อยๆนะครับขึ้นดีดขึ้นไปก็ขาย แล้วสร้างฐานข้างบนก็เอา trailing stop ตามขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะposition ของเราก็จะเกิดการ มีการล็อกกำไรไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆระหว่างทางนะครับแล้วถ้าเกิดมันจบรอบ เพราะเราไม่รู้นะว่ามันจะจบรอบเมื่อไหร่นะครับแล้วลงจริงจังเมื่อไหร่ นะแต่ระหว่างทางเราก็ล็อกไปเรื่อยๆนะครับก็คุมความโลภความกลัวของเราให้ดีๆนะครับเพราะว่าบางคน บอกว่าฉันยังไม่อยากขายตรงเนี้ยฉันมองว่ามันจะวิ่งไป6บาท50หรือว่า7บาท ก็เลยไม่ขายถือไปเป็นก้อนสรุป มันอาจจะขึ้นมาแค่ตรงนี้ก็ได้แล้วก็ เดี๋ยวนะ มันอาจจะขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บร่วง กลายเป็นว่าขาดทุน หมดเลยนะฮะแทนที่จะโอเคมีกำไรเห็นแล้วก็ล็อกบางส่วนนะครับเพราะมันก็ลดความเสี่ยงของเราไปได้ โอเค <coughs> อีกตัวหนึ่งเป็นกลุ่ม Electronic เหมือนกัน hanaตัวนี้นี่น่าจะเป็นประมาณแบบซื้อเบรกหน่อยแล้วตัวนี้นะฮะ เรียกว่าสะสมตรงนี้มาเรียบร้อยแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ ตรงนี้ขึ้นมา volume แรงเนาะแล้วก็สะสมออกข้าง volume ค่อยๆหด นะครับ แล้วก็มีการเทลงมาแรงๆแล้วรีบดีดกลับขึ้นไปนะครับพฤติกรรมนี้ค่อนข้างที่จะ ดีนะครับดีต่อขาขึ้น ก็มองว่า น่าจะมีแรงส่งไปได้อีก นะ ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับผมตัวนี้วางแผนยังไง คงต้อง stop แถวๆนี้เลยแถวๆ62 บาท ถ้าหลุดก็ทิ้งนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าย่อลงมาแถวๆ63 62 63 62 นิดๆ 62 50 ก็อาจจะซื้อไว้แล้วก็ถ้าหลุดลงมาผมก็ทิ้งเลย นะครับแต่ถ้าไม่หลุด ไปต่อก็อาจจะไป take profit ที่เป้าแรกสัก71 บาท72 บาทโซนนี้ เราค่อยดูพฤติกรรมราคากันอีกทีนะฮะ นี่สำหรับ hana ตัวต่อไปเป็นกลุ่มไหนต่อไปเป็น rojna หน้าตาเป็นยังไงมาดูกราฟ week นะครับ กว้างๆหน่อยภาพใหญ่หน่อย ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะ sideway แบบยาวนานมากนะครับปีตั้งแต่ปีไหน2015 2016นะก็กี่ปีแล้ว4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปี 7 ปีนะครับ 7-8 ปีแล้วจะ8 ปีละ sideway ไม่ไปไหน ก็ลุ้นละกันว่ารอบนี้การเบรกครั้งนี้จะ เป็นการจุดพลุเอาจริงเอาจัง นะครับสร้างระยะในการวิ่งกับเขาบ้าง นะฮะวางแผนก็ง่ายๆเลย6.50 บาทหลุดก็ cut หลุดก็ cut เข้ากรอบ sideway มาไม่เล่นนะครับแต่ถ้าเกิดมันวิ่งจริงตรงนี้ก็ถือว่า เป็นราคาที่ค่อนข้างได้เปรียบ มี risk reward ที่ค่อนข้างโอเคนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปไล่เบรกเนาะ เราก็รอมันย่อนะครับตรงแถวๆ6.50 บาทก็เป็นแนวรับนะฮะถ้ามันหลุดมาแถวนี้ก็รับ นะครับ อีกตัวหนึ่งก็ปิ่นทองตัวนี้ก็เริ่มจะมี volume ก่อนหน้านี้เป็นหุ้นที่ไม่มี volume trade เนาะ แล้วทีนี้กลุ่มนิคมมาก็ตัวนี้ก็ค่อนข้าง volume กลับเข้ามาแล้วนะครับ นะฮะกำไรก็โอเค PE ก็ยังต่ำอยู่นะครับ ตัวนี้ มารับแถวแถว เอาแบบ risk reward ดีๆเนาะ มาสักโซน ต่ำกว่า3บาท90แล้วกันเนาะ3บาท อ่ะต่ำกว่า4บาทก็ได้นะครับ ต่ำกว่า4บาทก็ทยอยรับได้ แล้วก็ cut loss ถ้าหลุด3บาท78ก็คือ high เดิมแถวๆนี้ แล้วก็นะอยู่ในโซน moving average ด้วยแหละ ถ้าเกิดมันลงมาแล้วหลุด มันก็จะหลุด moving average ไปด้วยนะครับ แล้วก็ cut ไปเลย แต่ถ้าไม่หลุด ลงมาก็ทยอยซื้อหลาย ๆ ออเดอร์ก็ได้นะ เราอาจจะแบ่งราคาเฉลี่ยไปเลยไล่ ตั้งราคาซื้อไว้ตั้งแต่3บาท90 3บาท90เท่าไหร่3บาท98 3บาท94 3บาท90นะแบ่งเข้าไปสัก3ไม้ก็ได้3-4ไม้ นะไม่ต้องซีเรียสโอเค ต่อมาปีเป็นcom7 com7 ก็ย่อมาตรงจุด stop loss แล้วตอนนี้ risk reward ค่อนข้างโอเคเนาะ เนี่ยพิงเลยเรียกว่าถ้าหลุดลงมาก็ทิ้งเลยแล้วกัน นะครับ สำหรับตัว com7 นะ ถ้าหลุดแบบ30บาทอ่ะ ตอนนี้3บาท30บาท50ตังค์หลุด30บาทก็ทิ้ง เผลอๆพรุ่งนี้เปิดมาอาจจะหลุดก็ได้เราก็ไม่ต้องซื้อนะครับ แต่ถ้ามันดูทรงแล้วยืนได้เราก็อาจจะซื้อไปแล้วก็รอดูถ้าเกิดมันหลุดก็ทิ้ง ต่อมาเป็นดอนเมือง ดอนเมืองตัวนี้นี่คือซื้อมาเสร็จแล้วมันหลุด stop แรก stop แรกคือ stop ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งขายไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ stop final stop ก็ยังไม่หลุดนะครับ เท่ากับว่าเราก็เสียของไปครึ่งหนึ่ง ที่เหลือก็ยังถือต่อได้ รอดูนะครับเผื่อมันจะเบรก TQM TQM <coughs> ตัวนี้นี่เพิ่งกลับเข้ามานะครับเข้า เรียกว่าเข้าตา มาดูกราฟกันก่อนตอนนี้หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็ค่อยๆมีหาคลำหา bottom เจอ ตัวนี้คลำหา bottom เจอ แล้วก็มีการยกมาเล่นโซนนี้ละ นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว volume ยัง อยากให้บางกว่านี้นิดนึงนะฮะยังน่าจะแบบไม่กรอบยังน่าจะเป็น sideway ไปก่อน นะ แต่บังเอิญวันก่อนมันดันมีการลากลงมาแรงๆ แล้วก็ชากกลับขึ้นไปมันเลยดูน่าสนใจว่าเป็นการแบบ นะหลอกกิน stop แล้วก็จะพุ่งต่อ นะครับ ก็เลยดูว่าน่าสนใจ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเข้าก็น่าจะต้องเป็น เนี่ยแหละแถวๆนี้แหละยังดูดีอยู่นะครับยังไม่ได้วิ่งหนีไปไหนไกล นะตัวนี้ก็ เปอร์เซ็นต์ win น่าจะไม่เยอะนะเพราะว่ายังจบเพิ่งจบ รอบขาลงค่อนข้างลึกมาแล้วก็มันก็อาจจะ ขึ้นไม่ง่ายนะเพราะว่ามีคนติดดอยอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับคอยจะขายใส่เรานะฮะเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้นการขึ้นก็จะค่อนข้างกระท่อนกระแท่นลำบากหน่อยอาจจะเป็นแนวแบบ นะ sideway อาจจะเบรกขึ้นไปแล้วก็ sideway ต่ออารมณ์นี้นะครับ แต่ในเมื่อ risk reward มันค่อนข้างดูโอเคก็อาจจะลองแหย่เข้าไปสักนิดนึงนะฮะอย่างที่บอกลองแหย่ได้ไม่เป็นไร นะครับ เผื่อมันขึ้น rebound ได้สูงๆนะเพราะฉะนั้นเราก็มีระยะให้เราเก็บเหมือนกัน นะครับถ้ามัน rebound ได้สูงเราก็มีระยะให้เล่น นะก็ตามนี้ คือเราจะเล่นเราจะเทรดอะไรก็ได้ ถ้าเรารู้ ความเสี่ยงที่เรากำลังจะต้องเผชิญกับหุ้นแต่ละตัวที่เราจะเข้าไปเทรดนะครับ รู้ความเสี่ยงรับความเสี่ยงได้แค่ไหน รับความเสี่ยงได้10,000 20,000 5,000 100,000แล้วแต่ risk profile แต่ละคนนะครับแล้วก็ เข้าไปวางแผนเข้าไปจัด position กันแล้วก็เทรด ตัวต่อไปก็เป็น Thai Optical Group นะครับ TOG ตัวนี้ทำเลนส์นะครับเลนส์ ก็ค่อนข้างดูดีเนาะ นะชนะตลาดชัดเจนนะครับเป็น sideway แล้วก็ราคาค่อยๆบีบตัวละปัจจุบันแล้วก็ volume ลดนะครับก็เข้าตำราตัวนี้ก็ถือว่าเข้าตำรา นะแล้วล่าสุดนี่กระตกขึ้นไป แท่งนี้ เดี๋ยวก่อนขยายก่อน แท่งนี้ volume เข้านะครับวันก่อนล่าสุดปิดวันศุกร์ ปิดวันพฤหัสที่ผ่านมาย่อลงมา volume ก็ไม่ได้เยอะมาก นะฮะก็น่ารักน่าลุ้นอยู่นะครับ น่ารักน่าลุ้นตัวนี้ เอางี้แล้วกัน วางแผนเลย ประมาณนี้ ก็หลุดโลขายหมด สำหรับ TOG นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ หุ้นตัวอื่นๆจริงๆก็ยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ไปดูใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ การวางแผนก็แล้วแต่ risk profile แต่ละคนนะฮะ นะครับ ช่วงนี้ก็กราฟไม่ได้เทรดง่ายนะครับ หุ้นทุกตัวไม่ได้เทรดง่ายเลย นะครับ อย่าลืมคุม position ให้เล็กๆไว้ก่อน ช่วงนี้ตลาดไม่ได้เป็นใจเท่าไหร่ นะครับ พยายามถือเงินสดให้เยอะๆนะ โอเค แล้วก็มาอัปเดตกันใหม่ครับ สวัสดีครับ